โครงการโคกหนองนานะครับหนึ่งไร่ มาดูครับว่าผลเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เป็นวันที่สามวันสุดท้ายนะครับ จบสิ้นโครงการในการขุดนะครับ ว้าว ดูสิครับน้ำสีฟ้าสีใสมากเลยครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ดูสิครับน้ำโอ้เกือบเต็มสระเลยครับ เยอะมาก สีฟ้าครามเลยครับ ดูสิครับ โอ้ลึกประมาณหกเมตรนะครับผม น้ำนี่ก็จะได้แล้วประมาณสี่เมตรได้นะครับ สอง สาม สามเมตร สี่เมตรเลยนะครับเนี่ยลึกมากครับ โคกหนองนาโมเดลวันที่สามครับผม วันนี้ก็จะทำการเกลี่ยคันข้างบนที่ติดกับแดนอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำคลองไส้ไก่ฝั่งทางนู้นนะครับ แต่เรื่องการขุดบ่อนั้นเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ เหลือตกแต่งคันบ่อ วันที่สามครับผม โครงการโคกหนองนาโมเดล บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่สองนะครับ โคกหนองนาโมเดลครับผม บ่อลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจแต่ว่าไม่แหลมเท่าไหร่ตรงปลายนะครับ อีกบ่อหนึ่งก็ตรงนู้นนะครับ ที่บ่อแรกเมื่อกี้ วันที่สามครับผม โครงการโคกหนองนาโมเดล น้ำนี่สีฟ้าเลยนะครับ โอ้ขุดปุ๊บได้น้ำปั๊บ <laughs> ตาน้ำอยู่ตรงนี้พอดีครับ ความโชคดีครับ โครงการโคกหนองนาวันที่สามนะครับ ขุดบ่อก็เสร็จเรียบร้อย ทำนองนี้กำลังทำคลองไส้ไก่นะครับผม ดูสิครับน้ำสีฟ้ามากเลยสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูโครงการโคกหนองนานะครับหนึ่งไร่ ประมาณหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่กว่าๆนะครับผม มาดูครับว่าผลเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เป็นวันที่สามวันสุดท้ายนะครับ จบสิ้นโครงการในการขุดนะครับ ว้าว ดูสิครับน้ำสีฟ้าสีใสมากเลยครับ อันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ โครงการโคกหนองนาหนึ่งไร่นะครับผม โอ้ดูสิครับ บ่อนี้ลึกประมาณน่าจะหกเมตรนะครับคือสุดมือแมคโครครับที่ขุดไป ลึกมากและโชคดีที่เป็นตาน้ำด้วยครับดูสิครับ สีน้ำใสมาก <laughs> ใสจริงๆ โอ้ อันนี้จะพาดูคร่าวๆนะครับโครงการโคกหนองนาหนึ่งไร่ ไปครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันบ่อ จริงๆแล้ว ตามแบบแผนนะครับก็คือจะใช้บ่ออยู่สองฝั่งก็คือผมจะใช้พื้นที่ยาวนะครับหนึ่งต่อสามแต่ว่า ฝั่งนี้ฝั่งทางขวานี้มันจะเป็นท่อน้ำนะครับเป็นที่วางระบาย เป็นเป็นที่จุดของท่อน้ำ ส่งน้ำเพื่อการเกษตรก็เลยจะทำให้ ติด เผื่อเผื่อท่อไว้ด้วยนะครับก็เลย ได้บ่อแค่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นจะเป็น เป็นเป็นเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ดูต่อไปครับผม โครงการโคกหนองนาผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ในมุมมองผมนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับก็คือเป็น เป็นพื้นที่ติดเขตกับอีก ไอเจ้านาอีกที่หนึ่งนะครับก็คือฝั่งทางนู้นนะครับที่เป็นต้นไม้ก็คือเป็นที่ของอีกคนหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปลูกข่านะครับก็คือ เป็นสวนข่า ข่ากินหน่อนี่แหละครับแล้วก็ เป็นเถียงนาแล้วก็เป็นป่าไม้รกๆนะครับ ผมก็เข้าร่วมโครงการแล้วก็มาทำเป็น โครงการโคกหนองนาครับผมนี่มาดูบ่อที่สองครับ อ่าบ่อที่สองนี้เหมือนจะ ไม่ไม่ไม่โดนตาน้ำเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับบ่อที่หนึ่งดูสิครับน้ำสีฟ้าใสมากอันนี้คือ ตอนขุดนะน้ำไหลแบบ เสียงน้ำอยู่ข้างบนยังได้ยินนะครับเมื่อคนอยู่ข้างบน โครงการโคกหนองนาครับผมจบแล้ววันที่สามนะครับก็เหลือมาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาจะมาตรวจงานและรับงานนะครับ โอ้ อันนี้ เป็นบ่อที่สองน้ำซึมแต่ว่าไม่เยอะมากนะครับ ลักษณะรูปแบบเขาก็จะ ตามบ่อนี่ครับเห็นไหมครับมันก็จะ ทำให้เป็นรูปร่างแปลกๆ <laughs> รูปร่างตามมาตรฐานเขาน่าจะทำการ วิจัยทดลองหรือมีคนทำแล้วนะครับก็เลยทำเป็นรูปแบบแบบนี้ อันนี้ก็เป็นคัน คันของบ่อนะครับ โครงการโคกหนองนา โมเดล ลักษณะของบ่อ นี่คือต้นไม้ที่ เขาออกนะครับเป็นรากของต้นไม้เขาก็จะ มากองไว้ตรงนี้ให้นะครับก็คือ โอเคเลยครับช่างคนนี้ทำผู้รับเหมาคนนี้ ทำงานละเอียดสวยงามมากเลยครับใจดีครับคนเจ้าของแมคโคร อธิบายให้เราอย่างเข้าใจเลยครับ ไม้ที่ไม่ได้ใช้ก็มากองไว้ตรงคันบ่อให้ครับ อันนี้ก็จะเป็น คลองไส้ไก่นะครับ ปกติผมกะจะทำตรงนี้ก็คือ ซ้ายและขวาจะเป็นคลองไส้ไก่นะครับแต่ว่า พื้นที่แคบนะครับจะ เพิ่มไปทางขวาก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันติดท่อนะครับตรงที่ผมยืนตรงนี้นะครับมันจะเป็นเป็นท่อน้ำ การเกษตรนะครับ ผมก็เลยทำเป็น เขาก็เลยปรับปรับให้นะครับเป็นคลองไส้ไก่ ก็โอเคเลยครับสวยเลยครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นแปลงนาเป็นแปลงนาอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยผลผลิตดีเพราะว่า อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับเป็นชายแดนคือ กิ่งไม้เขา โน้มมา ตรงฝั่งเราเป็นทำข้าวก็ได้แต่ใบครับผมก็เลยทำการ ขุดบ่อซะเลย อันนี้เป็นบ่อที่ไม่ลึกมากนะครับก็ลึกประมาณนี้ครับน่าจะประมาณสองเมตรไม่เกินสามเมตรมั้งครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ อ่าอันนี้พาเดินรอบๆนะครับก็คือผมเดินมาจากนู่นบ่อที่หนึ่งนะครับ บ่อที่หนึ่งบ่อที่สองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นชะอมและกิ่งไม้คืออยู่บนตรงตรงสวนสวนเดิมของผมนะครับมันจะ รกหน่อยเขาก็เลยเคลียร์ให้อย่างดีเลยครับ เจ้าของแมคโครผู้รับเหมาคนนี้ใจดีครับผม เห็นไหมครับเขาก็จะทำไว้ให้อย่างดีเดี๋ยวรอแห้งก่อนค่อยมา จุดเผาครับ โอ้เมื่อดูแล้วจริงๆก็ลึกนะครับ เป็นคันที่สูงนะครับคลองไส้ไก่ นี่แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นา อันนั้นก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งของกรม ที่ดินนะครับแต่ว่า น้ำจะไม่ ขังเพราะว่ามันมีคลองอยู่ข้างล่างอีกครับ อันนี้ครับ นี่ก็ แปลงผมจะยาวประมาณหนึ่งต่อสามนะครับ จะยาวมาสุดตรงนี้ พอดี ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ ปลายของท่อส่งน้ำ เพื่อการเกษตรนะครับ โอ้อันนี้ก็สุดตรงนี้อันนี้ไว้เป็น ทางระบายน้ำเวลาน้ำล้นนะครับ น้ำล้นเป็นคลอง นี่ก็คือปลายท่อนะครับหนึ่งต่อสามครับผมผมใช้พื้นที่ โชคดีที่ดินข้างล่างนะเป็นดินเหนียวนะครับตอนแรกที่ขุดนะ จะเป็น เหมือนเหมือนจะเป็นดินทรายนะครับร่วนปนทราย คือกลัวจะขุดได้ไม่ลึกแต่ว่าเมื่อขุดลงไปแล้วเป็นดินเหนียวและอุ้มน้ำได้ดีครับผม โชคดีตรงด้านหัวมี ที่ น้ำซึมด้วยครับ เมื่ออยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างบนตรงนี้ ก็เป็นคันคือผมอยากได้เป็น ถนนนั่นแหละครับ ก็คือขับรถสามารถขับรถ มาถึงตรงนี้ได้ ขับรถมาถึงตรงนี้ได้เลยอย่างสบายนะครับ นะครับสิ้นสุดเป็นทางถนนพอดี เมื่อมองจากอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้คือคลองไส้ไก่นะครับ จริงๆอยากจะทำเป็นรูปตัว ยู นะครับเมื่อตัว ยู แบบนี้ แบบนี้แต่ว่า มันทำไม่ได้ครับก็เลยยกเอาคลองมาติดกันเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเขต ชายแดนนะครับ เขตแดน ของอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อกันตอนทำนานะก็จะเป็นทำให้ ข้าวไม่งามนะครับ ก็เลยทำเป็น แบบนี้เลย เพราะว่ามีใบไม้กิ่งไม้โน้มลงมาบนแปลงนานะครับ ทำให้แปลงนาของผมนะ มีแต่ใบครับผมข้าวไม่ออกรวง คลองไส้ไก่นะครับผม โคกหนองนาโมเดล หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่กว่าๆของผม จะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับมี แปลงข้างๆเขาตัดหญ้า อันนี้ก็คือเนี่ยครับคือให้ดูคือเป็นเขต เขตแดนนะครับ ติดเสารั้วพอดี ปกติก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับอันนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้เลยครับเพราะว่า เป็นร่มพอดีเลย เป็นร่มเงาของต้นไม้ ของฝั่งนี้ นี่ครับ ดูดิครับกิ่งไม้ยื่นมาถึงตรง ครึ่งบ่อเลยครับ นี่ก็จะเป็นบ่อกลางนะครับ บ่อตรงกลาง น้ำน่าจะเป็นระดับน้ำเดียวกันนะครับ ก็คือผิวน้ำ โคกหนองนาโมเดลหนึ่งไร่ครับผม อยากเห็นมุมสูงแต่ว่า <laughs> สูงได้เท่านี้ครับ ไม่สามารถยืน ได้ นี่คือบ่อที่สอง ถ้ามุมสูงก็เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ คือผมเหยียบบนองค์น้ำนะครับ <laughs> โครงการโคกหนองนาหนึ่งไร่ครับผม ของกรม พัฒนาชุมชนพชนะครับ ประจำอำเภอ นี่ก็จะเป็น บ่อนะครับ น้ำใสมาก ชอบตรงน้ำเนี่ยครับ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ครับคือภาพรวมลักษณะทั่วไป อันนี้คือเดินรอบนะครับ บ่อน้ำสีฟ้าครับ สวยมาก โคกหนองนา จริงๆโครงการนี้ผมขอ ขอไว้ที่เขามีออกงบมาตอนแรกนะครับ ผมได้ยินข่าวก็คือห้าไร่ แต่ว่ายื่นคำร้องไป ก็ไม่ทัน คนที่ยื่นก่อนนะครับ คนที่มีความประสงค์ก่อน แล้วต่อมา ผมก็ไปยื่นใหม่ได้สามไร่ สามไร่ก็หมดก่อนครับ เหลือสุดท้ายได้หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ก็เอาครับ <laughs> ดีกว่าปล่อยพื้นที่ตรงนี้ ว่างครับผม นี่ครับ โครงการโคกหนองนาหนึ่งไร่ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงจุดที่ ฝั่งติดถนนนะครับ ตรงหัวโครงการ สวยไหมครับ สวยมากครับ สีน้ำได้ โครงการโคกหนองนาครับผม โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามต่อว่าต่อไปผมจะทำอะไร ปลูกต้นอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันต่อด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ